คือแต่งตั้งครูศาสนา ขอให้ทุกท่านได้ร่วมพิธีนี้โดยสงบใจแล้วก็มีใจที่เคารพพระเจ้า ในพระคัมภีร์ใหม่ เอเฟซัส บทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ด สิบสองบันทึกอย่างนี้ว่า และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยแพร่พระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกอบประกาศข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ ภาษาจีนเนี่ยอาจารย์เนี่ยเราแปลเป็นครูศาสนานะ ภาษาไทยแปลว่าอาจารย์ ในพระคัมภีร์จีนเนี่ยศิษยาภิบาลก็แปลเป็น牧师ศาสนาจารย์อาจารย์เนี่ยแปลเป็นครูศาสนานะครับ เพื่อเตรียมธรรมิกชนทุกคนน่ะมาบริบาลและการเสริมสร้างพระกายของพระเยซูคริสต์ก็เป็นคริสตจักรนะอันนี้เป็นที่จุดมุ่งหมายที่พระเจ้าประทานห้าห้าอย่าง ผมประทานห้าอย่างให้เราครับ พันธกิจที่เราร่วมกันมารับใช้นั้นนะบางคนก็ถูกพระเจ้าเลือกพิเศษนะให้เขามาทำหน้าที่เป็นครูศาสนาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะแต่งตั้งอาจารย์นางธิดาเสรีเป็นครูศาสนาคริสตจักรป่าคาสามัคคีแล้วก็คริสตจักรพระคริสตจักรนี่ขอเชิญอาจารย์มาเรียนที่นี่ครับอาจารย์นางธิดาเสรีได้รับใช้ในคริสตจักรห้วยโยงและคริสตจักรป่าคาสามัคคีรวมเวลาเป็นยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะยังดูแล้วยังสาวอยู่แต่ว่าน่าจะยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะยี่สิบเอ็ดปีก็ไม่ใช่ง่ายเนาะพระเจ้าถ้าพระเจ้าไม่ดูแลเราเราไม่พึ่งพระเจ้าก็มาไม่ถึงยี่สิบเอ็ดนะขอบคุณพระเจ้าที่ยี่สิบเอ็ดปีมาพวกเขาก็ได้พึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าก็เมตตาทรงนำพวกเขารับใช้พระเจ้าถึงวันนี้ในวันที่ยี่สิบสองเดือนพฤศจิกายนสองศูนย์หนึ่งเก้าหน่วยงานศาสนาศาสตร์สภาคริสตจักร ในประเทศไทยได้แจ้งผ่านสำนักงานคริสตจักรพระที่สิบสองว่า อาจารย์ นางธิดาเสรีได้สอบผ่านเป็นครูศาสนาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ ข้าพเจ้า ก็ จะเป็นตัวแทน พระที่สิบสองแล้วก็เป็นฐานะศิษยาภิบาล แล้วก็จะมา แต่งตั้ง อาจารย์ นางธิดาเสรีเป็นครูศาสนา ครับ ต่อไปนี้ก็ จะให้อาจารย์ช่วย ต่อตามที่การคำถามที่ผมถามนะครับ เอาไมค์ไว้ที่ครับ อาจารย์นางธิดา คุณเชื่อใน พระเจ้าองค์เดียว ผู้ทรงสำแดงพระองค์เป็นพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณเชื่อและวางใจ ในองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอด ส่วนตัว คุณ และยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า เหนือ สากลพิภพ แล้วก็เป็นประมุขของคริสตจักรด้วย ท่านเชื่อไว้วางใจและยอมรับเช่นนั้นหรือไม่ ดังหน่อยครับ
ข้าพเจ้าเชื่อและ วางใจ
ครับขอบคุณพระเจ้าครับ เปิดให้เขาหน่อยนะครับ คุณเชื่อและยอมรับว่า พระธรรมคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิม และพันธสัญญาใหม่ เป็นพยาน ศักดิ์สิทธิ์ถึงพระเยซูคริสต์ ในสากลคริสตจักร โดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และคุณก็ยอมรับว่า อันนี้เป็นพระวจนะของพระเจ้า เป็นพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็เป็นที่ ทรงนำชีวิต ชีวิตแล้วก็ความเชื่อของคุณตลอดไป คุณเชื่อไว้วางใจ ยอมรับอย่างนี้ไหมครับ
ข้าพเจ้าเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าค่ะ
ครับ คงยอมรับและปฏิบัติตาม หลักข้อเชื่อคริสตจักรพระที่สิบสอง และ เอาเนี่ยเอาแต่ผู้เชื่อพระคริสต์สิบสองนั้นเป็นมูลรากฐาน ในความคิด ในในการในความเชื่อแล้วก็ในการสอน ในการนำประชาชนของพระเจ้า ตลอดไป คุณเชื่อและยอมรับ ปฏิบัติตามอย่างนี้ไหม ยอมรับ
เจ้าเชื่อและยอมรับเช่นนั้นค่ะ
ครับ คุณยินดีรับใช้ หน้าที่เป็นครูศาสนา โดยเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ และทำตาม พระคริสตธรรมคัมภีร์ คุณยินดีทำอย่างนี้ไหมครับ
ข้าพเจ้ายินดีทำตามเช่นนั้นค่ะ
คุณมีความเห็นผมกับธรรมนูญสภาคริสตจักรในประเทศไทยและ ระเบียบการที่ปฏิบัติของธรรมนูญคริสตจักร สภาคริสตจักรในประเทศไทยและคริสตจักรพระคริสต์สิบสอง ยอมทำงานกับ ร่วมงานกับ ผู้ร่วมงานอื่นๆในที่ในวิธีที่ ใช้พระวจนะ ทรงสอนสอน สมาชิกและ ร่วมงานกับ สภาคริสตจักรพระคริสต์สิบสองคุณ ยอมทำอย่างนี้ไหมครับ
ตามเช่นนั้นค่ะ
คุณ ผมยอมทำตาม ดำเนินชีวิตตามไปอย่างพระเยซูคริสต์ ด้วยและพึ่งบ้างและ มีพยานที่ดี ในสังคมและใน ระหว่าง พึ่งพึ่งบ้างกับพระเจ้า คุณยอมทำอย่างนี้ไหมครับ
ข้าพเจ้ายอมทำตามค่ะ
คุณตั้งใจจะรับใช้ ประชาชนของพระเจ้า สุดกำลัง สุดความคิด สุดความรัก และสุดจิตใจ คุณตั้งใจอย่างนี้ไหมครับ
ตั้งใจเช่นนั้นค่ะ
คุณจะเป็นศิษยาภิบาลหรือผู้ช่วยศิษยาภิบาล ที่ ซื่อสัตย์ ประกาศข่าวประเสริฐ โดยการเทศโดยการเทศนาพระวจนะของพระเจ้า การประกอบพิธีต่างๆการสร้าง การการสั่งสอน ความเชื่อให้แก่ประชาชนของพระเจ้าและ การดูแลเอาใจใส่ ประชาชนของพระเจ้า คุณจะเข้มแข็งในการปกครอง ในการรักษาระเบียบวินัย แล้วก็คุณก็ต้องจะต้องร่วมมือ รับใช้กับ ผู้ร่วมงานต่างๆที่อยู่ในพระที่สิบสองและพระอื่นๆในสภาคริสตจักรในประเทศไทย แล้วก็ คุณก็ จะมีใจ ร่วมจิตร่วมใจกับผู้ร่วมงานทุกๆท่านเพื่อจะฟื้นฟู แล้วก็คริสตจักรของพระเยซูคริสต์คุณยอมทำอย่างนี้ไหมครับ
ข้าพเจ้ายอมทำตามเช่นนั้นค่ะ
เดี๋ยวนี้ เราจะ ขออาจารย์คุกเข่าเราจะอธิษฐานเผื่ออาจารย์ครับ ขอเชิญศาสนาจารย์พันดีศาสนาจารย์แสงสว่างศาสนาจารย์ที่มาจากเกาหลีเนาะอันนี้เป็น อาจารย์เขาเชิญไว้ เราสี่คนช่วยวางมืออธิษฐาน ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับเราจะร่วมใจอธิษฐานเผื่ออาจารย์นันทิดาครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระคุณพระเจ้าจริงๆพระเจ้าไม่เพียงแต่ ช่วยเหลือ อาจารย์นันทิดาพ้นจากความผีบาป พ้นจากผีมารซาตาน พ้นจากความตายแล้วก็พ้นจากพินาศ แล้วก็พระองค์ยังทรงเรียก ออกมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ไป อบรม แล้วก็เตรียมตัวแล้วก็รับใช้ในคุยโยกับคริสตจักร ทั้งรวมเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้ก็ให้เราเห็นถึงว่าพระเจ้าทรงเมตตาเขา ทรงดูแลเขา ทรงเพิ่มกำลังให้เขา เขาก็มีจิตใจที่วางใจ พึ่งพระเจ้า จงมาถึงวันนี้ ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ก็ให้เขามีโอกาสไปสอบครูศาสนา แล้วก็สอบผ่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ ข้าพงษ์ทั้งหลายอธิษฐานเผื่อเขาจะแต่งตั้งเขา เป็นครูศาสนาคริสตจักร ป่าคาสามัคคีแล้วก็คริสตจักร ข้าพงษ์ทั้งหลายมอบอาจารย์นางธิดาไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงนำทรง ทรงเมตตาทรงดูแลเขามา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว เราเชื่อว่าเวลาต่อไป พระองค์ก็ยังต้องดูแลเขา เพิ่มกำลังให้เขา เพื่อจะให้เขาทำหน้าที่เป็นครูศาสนาที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่อุปถัมภ์ให้สามี แล้วก็เป็นครูสอนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่ประชาชน พระเจ้า ขอพระเจ้าทรง เพิ่มกำลัง ความคิด แล้วก็ร่างกายแล้วก็ฝ่ายวิญญาณให้เขาด้วย ข้าพงท่านหลาย มอบอาจารย์นันทิตา เดี๋ยวนี้เป็นครูศาสนาแล้วให้แก่พระองค์ขอพระองค์ทรงนำทรงดูแลทรงใช้เขาไป ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ยืนขึ้นได้นะครับ เออเดี๋ยวนี้เราจะใส่เสื้อเสื้อคุยให้อาจารย์ครับโอเคเอา เราช่วยกันใส่ เราก็ลืม ไป
Sara lo la o te mi ja
เออ โอเค ฟังเดียวคนนี้ ฟังไง
这这你了，这就有没有不来的？哎呀，不来的有没有就多？
ไหวไหม
这有地面，塞 L U。
ข้าพเจ้าศาสนาจารย์อภิวัตรเจริญธรรมวิวัฒน์ ในฐานะเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรพระที่สิบสอง ขอประกาศว่า อาจารย์นันทิตาเสรี ตั้งแต่ปัจนี้ เขาเป็นครูศาสนาอย่างทางการแล้ว ขอพระเจ้าทรงนำเขาทรงใช้เขาตลอดไปขอเชิญเราทุกคนยืนขึ้นตบมือต้อนรับศาสนาใหม่ มอบเวลาให้ ผู้นำประชุมครับ